ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะผมว่าลูฟี่ร่าง อี เอ็กซ์ เนี่ยมาเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนสายได้ตัวแรกของเกม One Piece Bounty Rush เลยนะผมทีนี้เนี่ยก็มีคำถามตามมานะผมว่าหลังจากนี้เนี่ยพวกตัวละครใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในเกม One Piece Bounty Rush เนี่ยจะมีความสามารถในการเปลี่ยนสายได้หรือเปล่านะผมโอเคผมเรามาลองวิเคราะห์กันดีกว่านะผมจากในความคิดของผมเนี่ยผมว่าน่าจะมีมาอีกแน่นอนเลยนะผมเพราะว่าถ้าสมมติมันไม่มีตัวอะไรที่สามารถเปลี่ยนสายได้แล้วนอกจากลูฟี่ อี เอ็กซ์ เนี่ยลูฟี่ อี เอ็กซ์ ก็จะเป็นตัวเดียวในเกมที่สามารถเปลี่ยนสายได้ผมว่าอันนั้นน่าจะเกินไปหน่อยนะผมแต่ว่าอีกคำถามหนึ่งเลยก็คือจะมีแค่พวกตัวละคร อี เอ็กซ์ หรือเปล่าที่สามารถเปลี่ยนสายได้นะผมผมว่าคำถามนี้เนี่ยอาจจะต้องรอดูตัว Legend ต่อๆไปนะผมว่ามันจะมีอะไรพิเศษพิเศษเหมือนพวก อี เอ็กซ์ หรือเปล่านะผมที่แน่ๆเนี่ยทุกคนน่าจะคาดการเอาไว้พอสมควรเลยนะผมว่าหนวดดำที่กำลังจะมาเนี่ยอาจจะแบบเปลี่ยนสายได้เหมือนลูฟี่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมอาจจะมาเป็นสายหมัดสีเขียวนะผมแล้วเปลี่ยนสายได้เป็นสายวิ่งเป็นสายโล่สีเขียวอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะแต่ทีนี้ไอ้พวกตัวละคร Legend หรือว่าไอ้พวกตัวธรรมดาที่จะสามารถเปลี่ยนสายได้เนี่ยผมว่ามันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษนะผมดูอย่างลูฟี่ อี เอ็กซ์ ที่สามารถเปลี่ยนสายได้นะฮะมันมันทำอะไรได้ฮะมันเปลี่ยนร่างไงฮะเปลี่ยนเป็นเกียร์สี่อ่า Snake Man เปลี่ยนเป็นเกียร์สี่บาวแมนนะผมแสดงว่าไอ้ตัวที่สามารถเปลี่ยนสายได้เนี่ยมันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษแบบนั้นนะผมอย่างเช่นหนวดดำเนี่ยทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะผมว่ามันมีพลังสองผลนั่นเองนะผมอันนี้ก็ไม่แปลกนะที่มันจะสามารถเปลี่ยนสายได้อะถ้าจะให้เดาไอ้พวกตัวละครที่สามารถเปลี่ยนสายได้เนี่ยผมว่าน่าจะแบบมีมีหลายกลุ่มอยู่นะคือกลุ่มแรกเนี่ยคือไอ้พวกแบบกินผลปีศาจสายโซออนเข้าไปนะผมไอ้พวกตัวละครพวกนี้เนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะเปลี่ยนสายได้นะฮะในอนาคตนะผมเออแต่จะว่าไปแล้วลูฟี่มันกินผลปีศาจพารามิเซียเข้าไปนี่หว่าอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะผมส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยอาจจะเป็นพวกที่สามารถแปลงร่างได้นะอย่างเช่นหน้ากากโซบะอะไรพวกนี้นะผมสรุปก็คือทุกตัวแหละผมที่มีโอกาสมาเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนสายได้นะมันแล้วแต่ว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยจะออกแบบตัวละครนั้นยังไงนะผมก็ไม่แน่ว่าซันจิร่างที่จะมาเนี่ยอาจจะแบบเป็นร่างธรรมดาก่อนนะผมพอกด skill ก็แปลงร่างเป็นหน้ากากโซบะอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมแล้วก็เปลี่ยนสายนะฮะอันนี้เป็นการคาดเดาเฉยๆนะผมว่าซันจิมันก็อาจจะมีโอกาสเปลี่ยนสายได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าลูฟี่ก็เปลี่ยนสายได้ใช่ไหมนะฮะถ้าสมมติว่าซันจิเนี่ยมันมาเป็น Legend เนี่ยและสามารถเปลี่ยนสายได้เนี่ยแสดงว่าในอนาคตเนี่ยตัว Legend ก็สามารถเปลี่ยนสายได้เหมือนกันแบบ อี เอ็กซ์ เลยนะผมแต่ผมว่าไอ้พวกตัวละครที่เปลี่ยนสายได้เนี่ยมันอาจจะมาไม่บ่อยนะผมเพราะว่าต้องดูก่อนนะผมว่าตัว Legend ที่จะมาในอนาคตเนี่ยจะมีตัวที่สามารถเปลี่ยนสายได้หรือเปล่านะผมหรือว่าจะมีพวกตัวธรรมดาที่สามารถเปลี่ยนสายได้ไหมเนี่ยต้องรอดูในอนาคตนะผมสมมุติว่าถ้าไอตัวที่สามารถเปลี่ยนสายได้มาแบบเป็น Legend มาเป็นตัว step ธรรมดาจริงๆเนี่ยผมว่าในอนาคตเนี่ยไอตัวที่สามารถเปลี่ยนสายได้เนี่ยจะกลายเป็นแบบตัวปกติธรรมดาธรรมดาเลยนะผมอาจจะมาเรื่อยๆเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะผมและหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมีตัวที่สามารถแบบมีความสามารถพิเศษพิเศษเหมือนลูฟี่ อี เอ็กซ์ เหมือนไคโด อี เอ็กซ์ เข้ามาอีกเรื่อยๆนะผมอย่างเช่นไคโด อี เอ็กซ์ เนี่ยก็แบบเพิ่มเกียรติธงให้แบบล้นออกมานะผมมันก็อาจจะมีตัวอะไรอย่างนั้นเพิ่มเข้ามาอีกนะผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมผมขอบอกเลยนะอันนี้เป็นแค่การคาดเดา ล้วนๆเลยนะผมใครมีความเห็นยังไงอ่ะคอมเมนต์ได้เลยผมมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะผมโอเคผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ